สวัสดีค่ะ FC สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีป้าแมวนะคะ เช้าๆนี้นะป้าแมวมีค่าจัดส่งเหมาเหมากี่กระถางก็ได้นะคะ50 บาท มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ FC นะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมวจ้ะ โทร add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ FC ค่ะวันนี้ป้าแมวมาขายในราคา50 บาท 70 บาทนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่า50 บาทมีอะไรบ้างเนาะวันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ค่ะเดี๋ยวมาป้าแมวมาเริ่มทางนี้ก่อนนะคะ FC นะค่ะนี่เป็นต้นแม่นะคะ สีกาญจนานะคะ สีกาญจนา อันนี้เขาจะเป็นแบบป้ายนะคะ ป้ายถ้าไม่ป้ายเขาก็จะกัดแดงนะคะ กัดแดงทั้งใบเลยนะคะ ถ้าไม่ป้ายนะคะ บางต้นเขาก็จะกัดเป็นลายลักษณะนี้นะคะ ถ้าไม่ป้ายนะเขาจะกัดเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือใบใหญ่มากนะคะ FC นี่คือเป็นสีกาญจนานะคะ สวยๆเลยนะคะ วันนี้ป้าแมวมี อันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เขาไม้สร้างหัวมาแล้วนะคะป้าแมวมาแบ่งปันให้กระถางละ50 บาทจ้ะสีกาญจนานะคะ มีมาให้4กระถางนะคะ สีกาญจนาจ้ะเวลาโตไปเขาจะสวยมากนะคะ สีกาญจนาค่ะนี่นะคะ มีมาแบ่งปันแค่4กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะนี่นะคะ ค่ะแล้วต่อมาเป็นเทพสายลุงเทพสายลุงเขาก็จะกัดนี่นะคะ เริ่มสีเริ่มเม็ดมาแล้วนะคะ FC นี่เป็นสี เทพสายลุงนะคะ สีทั้งสีมาแล้วนะคะ เม็ดสีเขาเริ่มมาแล้วเนาะเขาจะสวยมากนะคะ เทพสายลุงจ้ะป้าแมวว่าขายให้ราคา50 บาทนะจ๊ะนี่นะคะ เทพสายลุงเขาจะเป็นบอนด่างบอนป้ายนะคะ อันนี้ไม้นี่เขาสร้างหัวหมดแล้วนะคะนี่คือรากเดินทะลุหมดแล้วนะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะคะ ทุกอย่างที่ป้าแมวขายให้ไปวันนี้คือไปเปลี่ยนกระถางได้หมดเลยค่ะ เปลี่ยนดินใหม่ได้นะคะ เปลี่ยนได้ดินใหม่ <coughs> เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็เราก็คว่ำดินเก่าเนี่ยออกแล้วก็ย้ายกระถางก็คือเอาดินใหม่ใส่กระถางใหม่แล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่ลงไปในกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องไปแคะไปแงะดินเขาออกนะจ๊ะใส่ลงไปทั้งอย่างนี้เลยจ้ะ นี่คือเป็นการเปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตเขาจะสร้างหัวให้เร็วขึ้นแต่อันนี้เขามีไม้มีหัวแล้วนะคะ FC พร้อมจะมีหน่อให้เราแล้วนะ อันนี้นะสีจันทร์กาญจนาแล้วก็เทพสายลุงด้วยนะคะ นี่นะคะ มีอยู่4กระถางค่ะเทพสายลุงนะคะเอาไป50 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC ด้านนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์เนี่ย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้เขา สามารถตอนโตเขาจะกัดเป็นด่างได้นะคะ เพราะตอนนี้เขา ต้นไม้เลี้ยงไปนานๆเถอะค่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่ด่างมันกลับมาด่างได้นะคะที่ป้าแมวได้มาคือได้หลายต้นแล้วค่ะ จากไม่ด่างกลายมาเป็นด่างนะคะ เพราะว่าเขาผ่าจากพ่อด่างแม่ด่างอะค่ะ FC นะอันไหนที่ผ่าจากห่างไกลจากตาที่มันด่างๆอะ ตัวนี้คืออาจจะไม่ใช่ตรงที่ตามันเขาก็เลยด่างช้านะคะ นี่มันมีข้อเปรียบเทียบหลายอย่างนะคะ FC สังเกตนะคะตรงไหนที่มันเป็นตาเขี้ยวตาหน่อถ้าเขาผ่าครึ่งไป ครึ่งของครึ่งหน่อมันอะถ้าผ่าเขาทั้งหมดบางครั้งบางท่านก็จะอาจจะผ่าสี่เลยนะคะตาจากตาเขี้ยวอะก็จะได้บอนที่ด่างแล้วถ้าเกิด ไกลจากตามันอะ มันก็จะกลายที่เป็นไม่ด่างนะคะ FC นะโตไปเขาก็ด่างค่ะเพราะเขามี พ่อในเป็นหัวเดียวกันนะคะนี่นะคะป้าแมวขายให้50 บาทนะ FC มีอยู่4กระถางเหมือนกันนะคะณเมืองนนท์นะคะต้นนี้ได้ไป3ใบแล้วก็อีก1หลอดนะคะ ความสูงเขาคืบกว่าเลยนะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะไปเปลี่ยนดินใหม่ได้เลยนะอันนี้นะเปลี่ยนดินใหม่ได้เลยค่ะมีมาแบ่งปัน4กระถางค่ะณเมืองนนท์นะคะ50 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะต้นนี้เป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรค่ะ FC อันนี้เป็นศิลาเพชรแผงนะคะนี่นะหน้าออกมาชมพูเนาะนี่นะคะศิลาเพชรนะคะป้าแมวก็ขายให้ต้นละ50 บาทนะคะ FC มี2ต้นนะคะศิลาเพชรนะคะต้นละ50 บาทจ้ะ ค่ะต้นละ50 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นมหาเศรษฐีค่ะ FC ยังไม่กัดสีเท่าไหร่มหาเศรษฐีเนี่ยเขาจะกัดสีสวยมากนะคะนี่เริ่มกัดสีเริ่มมาแล้วนะมีต้นเดียวค่ะมหาเศรษฐีนะคะเอาไป50 บาทจ้ะ ต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ FC นี่นะคะศิลานักปราชญ์ความสูงของเขาอ่ะนี่นะคะคืบ กว่านะคะคืบกว่านะคะเราไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ FC 50 บาทเท่ากันค่ะมี3กระถางค่ะศิลานักปราชญ์นะคะ มีมาแบ่งปันให้3กระถางจ้ะ นพเก้ามีกระถางเดียวนะคะ50 บาทจ้ะนพเก้า นางรากสดนะคะมีกระถางเดียว FC เอาไปเปลี่ยนดินได้หมดทุกกระถางเลยนะคะ นางรากสดต้นนี้ แววมาน่าจะมีป้ายนะคะน่าจะด่างด้วยนะ เราต้องมาลุ้นกันหลอดต่อหลอดนะคะ FC นะคะนี่นะหลอดใหม่มาแล้วนะคะค่ะไป50 บาทค่ะมีกระถางเดียวนะคะนางรากสดจ้ะ ต้นนี้ ใบสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ของ สาวนครชัยศรีนะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของสาวนครชัยศรีมีต้นเดียวค่ะ เอาไป50 บาทเท่ากันค่ะนี่นะคะลูกไม้สาวนครชัยศรีนะคะ FC ดูสิ ใบเขาปิดหมดเลยนะเนี่ยใบปิดหมดเลยนี่นะคะ ใบปิดหมดเลยไม่มีเปิดเลยใบปิดหมดเลยสวยมากนะคะนี่ใบแรกเขาปิดหมดเลยนะ คือเขาไม่เว้นช่วงหูใบนะคะไม่มีหูใบค่ะอันนี้ค่ะนี่นะคะ สวยค่ะนี่นะคะเป็นใบปิด นี่ค่ะ สวยค่ะ มาต้นนี้นะคะ มณีเมขลานะคะมณีเมขลาน่ะเขาจะเป็นบอนเก่าแล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะ FC เป็นบอนด่างป้ายนะมีมาแบ่งปันให้3กระถางค่ะกระถางละ50 บาทเท่ากันนะคะ มณีเมขลาค่ะมี3กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะมณีเมขลาค่ะ นี่นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เป็นอันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้ขายในนามลูกไม้นะคะมี2กระถางนะคะ กระถางละ50 บาทเท่ากันค่ะสวยนะคะ FC ซื้อไปเลี้ยงฟอร์มกอเลยนะนี่นะคะ สวยมากนะคะมี2กระถางจ้ะ50 บาทจ้ะความสูงของเขาคืบกว่านะคะ FC คืบกว่าหมดแล้วนะคะนี่นะ คืบกว่าเลย จะเข้า2คืบแล้วนะคะ ค่ะมาเกาะเกร็ดด้านนี้ค่ะเกาะเกร็ด ในกระถางนี้ เอาไป70 บาทนะคะเกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้นะ70 บาท เอามี2ต้นค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็ด่างมาแล้วนะนี่ ด่างมาแบบนี้นะคะต้นละ70 บาทมี2ต้นนะคะเกาะเกร็ดจ้ะ มี2ต้นค่ะแบ่งปันค่ะ ต่อมาด้านนี้เทวกรรมนางรักค่ะ คู่กับเทพอักษรานะคะคู่กับเทพอักษราเอาไป70 บาทเท่ากันค่ะ มีแบ่งปันกระถางเดียวจ้ะ ต่อมาด้านนี้ มีต้นเดียวแล้วมีกระถางเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวลืมชื่อเดี๋ยวดูชื่อก่อน ค่ะมาต้นนี้นะคะ FC มี2กระถางนะคะนี่นะ สวยด่างแบบนี้เลย เป็นลูกไม้ศิลาเพชรนะคะ FC นี่คะศิลาเพชรนะคะเป็นลูกไม้ศิลาเพชรนะคะมีให้2กระถางนะคะขายกระถางละ50 บาทจ้ะ นี่นะคะไซส์ใหญ่สวยนะคะเป็นลูกไม้ด่างนะคะเป็นลูกไม้ของศิลาเพชรนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะ อันนี้เกาะเกร็ด คู่กับเพชร7สีนะคะ เกาะเกร็ดคู่กับเพชร7สีเอาไป70 บาทค่ะมีกระถางเดียว FC บอกเกาะเกร็ดคู่เพชร7สีนะคะป้าแมวรู้นะคะมีอยู่กระถางเดียวค่ะ70 บาทเท่ากันค่ะ ค่ะแล้วมาลูกไม้โทนนี้นะคะ FC ลูกไม้ใบยาว ใบยาวนี่นะคะเขาจะสวยมากนะคะเขาจะออกด่างชมพูนะคะมีมา2กระถางนะคะนี่นะคะเขาจะด่างออกชมพูแบบนี้นะ สวยๆค่ะเอาไปกระถางละ50 บาทนะคะ FC ซื้อไป2กระถางแบบนี้นะคะเลี้ยงฟอร์มคู่เลยนะคะใส่เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะใส่กระถาง8เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ กระถางละ50 บาทค่ะมี2กระถางจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ FC เลี้ยงฟอร์มคู่เลยนะคะมี2กระถางนะคะ นี่จ้ะ ค่ะแล้วมาด้านนี้นะคะนี่สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะมี2กระถางนะคะ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะโทนออกเหลือบชมพูนะคะ FC เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกัดไปน่าจะกัดไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าใบมันออกด่างมาด้วยเนาะ นี่นะคะป้าแมวมีมา2กระถางนะคะเป็นไม้ฝักเดียวกันนี่นะคะเลือกมาแบบนี้เลย ก็กระถางละ50 บาทเท่ากันนะคะ FC มี2กระถางจ้ะนี่นะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะนพเก้า นพเก้าและกระถางนี้มี3ต้นค่ะในกระถางนี้มี3ต้นนะคะป้าแมวขอ100 บาทนะคะ FC ได้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ3ต้นค่ะ100 บาทจ้ะมีกระถางเดียวค่ะ นพเก้านะคะมีด่างเหลืองด่างขาวด่างชมพูครบหน้านะคะมี3ต้นเลยจ้ะ ได้3ต้นไหมเนี่ยได้3ต้นนะคะเอาไป100 บาทนะคะ FC นี่นะคะ100 บาทจ้ะ สาวนครชัยศรีมีกระถางเดียวค่ะ เอาไป50 บาทนะคะมีกระถางเดียวค่ะ50 บาทนะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะสบายนางฟ้าเหลือกระถางเดียวแล้วนะคะ FC นี่นะคะสบายนางฟ้าเหลือกระถางเดียวแล้วนะคะ มีหน่อแทงลูกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะ300 บาทจ้ะ ด้านนี้เพชรเจ็ดสีกัดสีสวยๆมาแบบนี้แล้วนะคะเพชรเจ็ดสีค่ะ กระถางนี้เอาไป มี3ต้นเลยเนาะคู่ไก่ตัวงามไปนะคะกระถางนี้ขอ100 บาทจ้ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเท่านี้ค่ะ FC วันนี้นะคะ ค่ะ FC ช่วยกดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแมวบ้างนะคะบอกเพื่อนๆมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแมวบ้างนะคะ FC ป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจมาให้ป้าแมวตลอดเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆราคาไม่แพงนะคะวันนี้50 บาทจับต้องได้นะคะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะ FC เหมากี่กระถางก็ได้50 บาทจ้ะ ค่ะกระถางนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะ FC นี่นะคะ นี่นะ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้น มีลูกน้อยอยู่ข้างล่างด้วยเนาะ5 6 7 8ต้นกำลังแตกมาใหม่นะคะนี่เนาะนี่นะคะต้นนี้นะ แตกมาใหม่นะคะ กระถางนี้ป้าแมวขอ 1,000 บาทนะคะ FC นี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะนี่นะคะ 1,000 บาทค่ะมีให้กระถางเดียวค่ะ FC นี่นะคะมีกระถางเดียวนะคะ 1,000 บาทจ้ะนี่นะคะณเมืองนนท์นะคะสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ FC ดูหน้าเต็มๆนะคะ เนี่ยจ้ะ 1,000 บาทค่ะ เขาแตกลูกมาต้นนี้ก็ นี่นะคะก็ด่างมาแล้วนะคะความด่างเขานะคะด่างเขาสวยมากนะคะต้นนี้ด่างสวย ด่างออกสวยด่างกระจายเลยทั้งใบเลยนะคะนี่เป็นณเมืองนนท์ อันนี้ใบอะไรใบล่างก็เด็ดทิ้งไปนี่ทิ้งไปเลย เดี๋ยวมันจะอันนี้ ดึงทิ้งไปนี่นะคะ ความด่างของเขานะคะ FC ดูนะคะนี่ ได้ไปทั้งหมด7ต้นนะ7ต้นนะคะ FC 7ต้นนะคะนี่นะคะ ดึงใบที่มันไม่สวยออกไปแล้วนะคะนี่นะคะกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ7ต้นจ้ะ นี่ค่ะอยู่ในกระถาง15หรือเปล่าเนี่ยนะคะป้าแมวก็ต้องห่อตุ้มไปให้อย่างดีเลยนะคะ FC เนี่ยนะคะห่อส่งแบบ ตะกร้านะคะต้นนี้ก็ออกมาด่างแบบนี้นะคะนี่ดูสิ ด่างเผือกแต่ว่าโอกาสเขารอดเยอะนะคะด่างแบบนี้ก็คือเลี้ยงประคบประหงมเขาหน่อยนะคะ FC นะนี่นะคะ นี่ค่ะ 1,000 บาทค่ะมีแบ่งปันกระถางเดียวนะคะ 1,000 บาทจ้ะณเมืองนนท์ค่ะ ค่ะป้าแมวก็มีใบช้ำฉานะคะ FC ที่ขาวๆนี่ไม่ใช่เชื้อรานะคะเป็นปูนขาวที่ป้าแมวโรยไปนะคะนี่นะคะเป็นปูนขาวป้าแมวโรยไว้นะคะเป็นปูนขาวทั้งหมดค่ะไม่ใช่เชื้อรานะคะเห็นเดี๋ยว FC ก็จะ แคปหน้าจอมาป้าแมวอะไรขาวๆนะคะ คือป้าแมวโรยปูนขาวไว้แล้วจะคลุกเคล้าไปแล้วก็ส่งให้ไปให้ FC นะคะเพราะกันเชื้อรากันพวกแมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นะ FC ก็ถึงก็ไปเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ไปผสมดินเก่าก็ได้นะคะ นี่เป็นใบช้ำฉานะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่ามันก็จะมีป่นๆอย่างเงี้ยค่ะป่นไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรเพราะใบช้ำฉาเนี่ยเขาป่นแล้วเขาก็จะกลายเป็นดินนะคะ ซึ่งว่า FC ไม่ต้องไปขยำไปอะไรแล้วนะคะแบบนี้ไปปลูกได้เลยนะจ๊ะแบบนี้ปลูกได้เลยค่ะนะคะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาดิน มีดินที่บ้านก็อย่าทิ้งนะคะ เทออกแล้วก็ผสมใบช้ำฉาของป้าแมวเนี่ยค่ะเคล้าลงไปเคล้ากันไปนะคะ แล้วก็เอาดินรองก้นหลุม แล้วก็เอาไม้ของเรามาใส่แล้วก็เอาดินเนี่ยโปะลงไปอีกนะคะก็รดน้ำให้เขาให้ชุ่มเนาะนะคะ FC ค่ะ อันนี้ก็ต้นไม้เขาก็ได้ปุ๋ยได้สารอาหารแล้วเขาก็จะออกมาใบให้เราสวยสดงดงามนะคะ FC ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวแล้วขอขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า